มี มีเพื่อนถามถามว่า ใส่เสื้อลายดอกแล้ว <laughs> บ่ได้ถึงสงกรานต์เลย ที่ทำงานให้ใส่นะคะ ลายดอก เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสงกรานต์เลย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ในช่วงสงกรานต์ก็เลยใส่ลายดอกนะคะ ก็เลยใส่ทุกวัน ใส่ตั้งแต่ตอนเช้าจนไปทำงานเลย จะไม่ได้ต้องเปลี่ยนหลายตัว <laughs> ก็เลยเห็นใส่ลายดอกจ้า มาเลยกินข้าว มื้อนี้กินข้าวกับแจ่ว แล้วก็ หมูทอดจ้ะ วันนี้แห้งๆ ที่แรกว่า จะตำบักหุ่งล่ะ ย้านพวกเจ้าว่าตำทุกมื้อทุกมื้อ ของที่มันขาดบ่ได้ตำทุกมื้อ บักหุ่งนี่ข้อยขูดไว้ ขูดใส่แครอทผสม กันไว้แล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกไว้ในตู้เย็น ปอกเป็นหน่วยเลย แล้วก็อยากกินยามใดก็เอามาตำ มันสะดวกสบายดีค่ะ ก็เลยเห็นข้อยตำบักหุ่งดู๋ดู๋เพราะว่า เมนูที่โปรดปราน